สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้วันอังคารที่ 20 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือ ปฐมบทของรัฐบาลใหม่ เนื้อหาใจความคุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่า โปรดทราบโปรดทราบโปรดทราบ กกต.ประกาศรับรองสส500 คนแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ คือวันที่ 19 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2566 เห็นบอกว่ามีนัยยะว่าจะปล่อยผีไปก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยค่อยเรียกวิญญาณเอาไอ้ตัวที่ชั่วร้ายเนี่ยลงหม้อซะให้หมดภายหลังค่อยทำกัน กกต.มีเวลา1 ปีครับแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่ากกต.ทำให้ประเทศเนี่ยเสียโอกาสไปเปล่าๆนะครับตั้งเดือนกว่า ถ้าเกิดรับรองซะตั้งแต่วันที่15 พฤษภาคมเนี่ยโอ้ยป่านนี้ เราก็จะได้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วเราก็จะได้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เข้ามาบริหารประเทศ ป่านนี้คงจะได้กลิ่นหอมความเจริญฟุ้งไปทั้งประเทศแล้วนะครับ แต่ก็เอาเถอะครับ เจริญช้าไปเดือนนึงทั้งหลายทั้งปวงที่รัฐบาลประยุทธ์ลงหลักปักฐานเอาไว้ให้ทั้งบนดินทั้งใต้ดินบนฟ้าในอากาศบนน้ำใต้น้ำมันก็ยังใหม่อยู่ ยังนำสมัยอยู่ยังไฮเทคพอให้รัฐบาลก้าวไกลเนี่ยเขาเอาไปเคลมเป็นผลงานได้อีกหลายปีนะครับ เอาละในเมื่อกกต.เนี่ยใช้วิธีการล้างป่าช้าต้นกรกฎาก็น่าจะเปิดสภานัดปฐมฤกษ์ได้ เราก็จะได้เห็นการเดินเกมเพื่อชิงตำแหน่งประธานสภาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเดี๋ยวดูครับว่าใครเนี่ยจะเก๋าเกมกว่ากันแล้วก็ใครจะเป็นไก่อ่อนมากกว่ากันนะครับต้องตามดูกันเลยเชียว ลำพังตัวประธานสภาที่ต้องเป็นประธานรัฐสภาด้วยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวชี้เกมรอบนี้นะครับหากแต่เป็นตัวกำหนดเกมแล้วก็เป็นตัวแก้เกมในทางการเมืองในเทอมเลือกตั้งใหม่ซึ่งจะมาถึงก่อน4 ปีแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวประธานสภารอบนี้เนี่ย มันเหมือนกับมีวาระซ่อนเร้นชนิดที่จะปล่อยให้คนพรรคไหนก็ได้มาเป็นตำแหน่งดังกล่าวเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้หรอกครับ ในเมื่อเลือกประธานสภาได้แล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อจากนั้นไปก็จะเป็นการประชุมรัฐสภานะครับคือสภาทั้งสองสภาแล้วก็โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ก็ดูสิครับ จะมีพรรคการเมืองไหนเสนอชื่อแข่งกับพิธาหรือเปล่า แต่ว่าตามปกติเนี่ยนะครับเพื่อความสวยงามตามระบอบ ก็จะต้องมีบ้างนะครับเพื่อเป็นสีสันอยู่แต่ว่าคราวนี้จะมีผู้ที่เสนอแข่งอยู่แค่2คนเท่านั้นคือจากพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลบังเอิญว่าเขาสมประโยชน์กันไปแล้วนะครับเขาอาจจะเสนอชื่อพิธาคนเดียวก็เป็นไปได้ส่วนฝ่ายค้านก็แน่นอนแล้วครับรวมไทยสร้างชาติตีตั๋วจองเอาไว้ตั้งแต่เปิดหีบนั่นแล้วนะครับ แต่เขาจะไม่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์แข่งแน่ๆ จำไว้กันแล้วกันนะครับคือไม่ว่าใครจะแข่งกับใครหรือพิธาคนเดียวชนิดไร้คู่แข่งก็แล้วแต่คนนั้นเนี่ยจะต้องได้รับเสียงโหวตทั้งจากสสและสวรวมกันเกินกึ่งของทั้งสองสภา พูดง่ายๆ คือต้องได้376เสียงขึ้นไป ถึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าจะถามผมว่า แล้วพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมเนี่ยโอ้ยขี้เกียจตอบครับฟันธงไปตั้ง100 ครั้งแล้วมั้งครับว่านายกรัฐมนตรีคนที่30เนี่ยอักษรย่อปอปลาหรือว่าอักษรย่อออ่างแค่นั้นแหละครับคนใดคนหนึ่งที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี อักษรพอพานเนี่ยไม่มีในพจนานุกรมทำเนียบนายกรัฐมนตรีฉบับปี 2566 นะครับย้ำ ระหว่างปอปลากับออ่าง สองตัวนี้นะครับถ้าเกิดเทียบน้ำหนักเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง 40-60 ปอปลาเอาไป40ออ่างเอาไป60อาจจะมีคนแย้งว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดพิธาได้เป็นนายกอ่ะจะว่ายังไงก็ไม่ว่าไงแล้วครับพิธาจมูกยาวได้แล้วทำไมผมจะยาวเหมือนพิธาบ้างไม่ได้ล่ะครับถึงแก่แต่ก็หล่อกว่าพิธาละเว้ยโธ่ป้าข้างบ้านเขาบอกมาอย่างนี้ เอาอย่างนี้พิธาเนี่ย เป็นหนึ่งในสส500คนที่กกต.ประกาศรับรองไปแล้วอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะครับแต่ มันมีแต่ตลอดแหละครับแต่ว่าพิธาเนี่ยนะครับ ในฐานะพ่อของส้มทั้งจักรวาลเนี่ย กกต.เขาก็น่ารักนะครับ เขามอบ gift voucher ให้เป็นอาญามาตรา151เอาไว้เป็นแลกคุก ตุนไว้ในกระเป๋าล่วงหน้าแล้ว1ใบ และเมื่อกกต.รับรองเป็นสส 100% แล้วเนี่ยนะครับในวาระเข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่30ในที่ประชุมรัฐสภาราวๆเดือนสิงหาเนี่ย พิธาก็อาจจะได้รับของขวัญอีกสักชิ้นหนึ่งว่าด้วยการขาดคุณสมบัติผู้สมัครลงรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ก็ไม่ต้องซีดเดี๋ยวนี้แล้วนะครับใจเย็นๆกว่าคำร้องจะมีไปถึงศาลรัฐธรรมนูญให้มีการตีความเนี่ยพิธายังมีสร้อยต่อท้ายชื่อ ว่าเป็นสสได้อีกหลายเดือนนะครับ แต่สร้อยว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเพ้อครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วพิธาถ้าเป็นสินค้าการเมืองเนี่ยมันก็เป็นสินค้าที่ชำรุดหรือไม่ก็เป็นสินค้ามีตำหนิเนี่ยแหละครับถึงสสเขาโหวตให้ แต่สวซึ่งเขาก็มีทั้งวัยวุฒิและก็คุณวุฒิในการทำหน้าที่กลั่นกรองเนี่ยนะครับ ยากมาก ใช้คำนี้เลยนะครับยากมากที่เขาจะโหวตผ่านแล้วให้ประธานรัฐสภาเนี่ยนำสินค้าที่มีชำรุดหรือสินค้ามีตำหนินำขึ้นไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เห็นหน้าชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกล ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งแต่ละครั้งคร่ำเครียดจังเลยนะครับ ในขณะที่ปากกับวาจาเนี่ยก็เชื่อมั่นแต่แววตานี่มันอ่อนล้าเหลือเกินรีโรยความหวังชัยธวัฒน์ ไปบอกธนาธรเพื่อนเลิฟนะครับ ว่าจะเลือกทางไหนดี ระหว่างการเป็นพรรคแกนนอกได้นั่งเก้าอี้ประธานสภา แล้วก็ยอมให้เพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นพรรคแกนในได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี แบบนี้เนี่ยโบราณเขาบอกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดจริงไหมครับ ถึงยังไงเนี่ย ก็ยังได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลถ้าเกิดหน้าด้านๆหน่อยก็ไปต่อรองของกระทรวงดีๆที่อยากจะได้เพื่อไทยเนี่ยเขาก็คงจะสงสารบ้างนะครับหรือไม่เอาครับ เลือดส้มไม่ยอมผสมเลือดแดงในเมื่อไม่ได้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่พึงเชยซะแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นฝ่ายรัฐบาลซะเลยจะดีกว่าไปเอาดีถ้าเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านผนึกกำลังกับรวมไทยสร้างชาติทำหน้าที่ตรวจสอบทวงดุลฝ่ายรัฐบาลแทน ผมว่าแบบนี้มันก็เป็นมิติประชาธิปไตยเต็มร้อยเลยนะครับ ก้าวไกลก็น่าลองนะครับพูดถึงว่า นี่ผมก็เรื่อยเฉยไปอย่างนั้นแหละครับไม่ได้หวังทางเป็นจริงเป็นจังอะไรหรอกครับเพราะว่าในกลิ่นหอมความเจริญที่โชยมาเนี่ยจมูกผมมันแยกแยะได้ว่ามันมีกลิ่นวินาศสันตโลแฝงมาด้วยนะครับแถมยังฉุนแรงขึ้นเรื่อยๆผมจึงไม่ค่อยจะยินดียินร้ายสักเท่าไหร่หรอกครับกับการเมืองเรื่องกบเลือกนายเนี่ย มาดูเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องที่กระทรวงการต่างประเทศโดยนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอย่าลืมว่า ยังดำรงตำแหน่งนี้อยู่นะครับ นายดอนเนี่ยจัดประชุมผู้แทนอาเซียนชนิดไม่เป็นทางการขึ้นมา แล้วก็จะเชิญเมียนมาเนี่ยมาร่วมจิบน้ำชาสนทนาวิสาสะกันด้วย เมื่อวันที่18กับ19มิถุนายน ปรากฏว่าแม่ ว่าที่รัฐบาลทั้ง8พรรคนะครับทั้งเพื่อไทยทั้งเป็นธรรมโดยนายกนวีซึ่งมีบทบาทแยกแผ่นดิน3จังหวัดภาคใต้เป็นรัฐปัตตานีแล้วก็อีกหลายแนวร่วมด้วยกันเนี่ยหอนกันขลมเลยนะครับ บอกว่าเป็นรัฐบาลรักษาการและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเจ้ากี้เจ้าการอย่างนี้มันไม่ถูกไม่ควรนะครับกลุ่มอาเซียนทั้งฟิลิปปินส์อินโดมาเลเวียดนามสิงคโปร์เขาก็เมินที่จะมาเข้าร่วมช่างหน้าอับอายช่างขายหน้ายิ่งนัก ฟังเผินๆเนี่ยก็ ใช่เหมือนกันแท้ มันต้องให้เป็นหน้าที่รัฐบาลใหม่เขารัฐบาลรักษาการไปเจรจาความบ้านความเมืองมันไม่ถูกไม่ควร แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้หัวใจไทยพูดแทนหัวใจทาสเนี่ย เราจะไม่พูดแบบนี้นะครับ ควรจะต้องรู้ก่อนว่าเรื่องในพม่าเนี่ยประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย เพื่อนอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์อย่างอินโดอย่างมาเลเซียอย่างเวียดนามอย่างสิงคโปร์เขาอยู่กันทางทะเลจีนใต้นะครับเขาไม่ได้มีเขตแดนติดกับพม่านะครับแล้วเขาจะมาเดือดร้อนอะไรล่ะครับ แล้วรู้ไหมครับว่ากลุ่มติดอาวุธรัฐบาลเงาองซานซูจีที่กำลังสู้รบอยู่กับรัฐบาลทหารพม่าอยู่ในขณะนี้เนี่ย ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ ทั้งเงินสนับสนุน ทั้งการฝึกกำลังพลคำถามคือมาจากไหนครับแล้วใครเป็นตัวหนุนหลัง แล้วรู้กันไหมครับว่าปีปีนึงเนี่ยเราค้าขายกับพม่าเมื่อคิดเป็นมูลค่าแล้วเนี่ยกี่หมื่นกี่แสนล้านรู้กันบ้างไหมครับ แล้วรู้กันไหมครับว่าไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ราวๆ 30% นี่มาจากแหล่งก๊าซในพม่านะครับ มีเยตกุลมียารนาแล้วก็สติกาแล้วรู้กันไหมครับว่า ชายแดนระยะทาง 2,400 กิโลเมตรกว่าๆเนี่ยนะครับระหว่างไทยกับพม่าเนี่ย มีชนเผ่าเขาผลุบเข้าเขาผลุบออกเท่าไหร่ รู้ไหมครับ ในเมื่อไทยไม่สามารถที่จะไปตามก้นสหรัฐกับยุโรปในการคว่ำบาตรกับพม่าแล้วก็ไม่ยอมให้ใช้ไทยเป็นเส้นทางส่งอาวุธให้ฝ่ายองซานซูจีได้เนี่ย ไทยก็ต้องถูกมหามิตรกดดันขนาดไหนไม่เพียงแต่มหามิตรกดดันเท่านั้นนะครับมหามิตรเนี่ยยังจะยืมมือมิตรในอาเซียนมากดดันเราอีกด้วย เราอยู่ข้างนอกครับรู้แต่เปลือก แต่รัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาอยู่กับปัญหามาโดยตลอดนะครับเขาย่อมรู้ครับอะไรที่รอได้อะไรที่รอไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ใช้ความชังชาติและความคับแคบเป็นตัวตั้งในการพูดจาเลยนะครับรัฐมนตรีดอนเนี่ยท่านเชิญมาคุยนอกรอบใครจะมาก็มาใครไม่มาก็ไม่ต้องมานะครับ ไปด่าความงี่เง่าของพวกเรากันเองมักจะดีกว่าบางทีเนี่ยชาติซึ่งหมายถึงชาติไทยเนี่ยอาจจะขอบคุณพวกคุณซะด้วยซ้ำไปนะครับ